สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง อาจารย์ เรเกนนะครับอาจารย์ของม็อบกันนะครับว่า น่าปั้นหรือเปล่านะครับแล้วปั้นมาเนี่ยเหมาะกับตำแหน่งไหนสายฟรีนะครับหรือว่าผู้เล่นใหม่หรือแบบใครที่กำลังมองหาตัวแท้งเนี่ยตัวเนี้ยเหมาะหรือเปล่าหรือว่าตัวเนี้ยมันเก่งแบบไหนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับโอเคนะครับผมนะก็มาดูที่อาจารย์เรเกนเลยนะครับผมอาจารย์เรเกนนะครับเป็นธาตุไฟนะครับธาตุไฟสายพลังนะครับ skill หนึ่งนะครับเป็น damage ไม่มี damage ทะลุนะเป็น damage เฉยๆนะครับก็คือสร้างผลลัพธ์ด้านลบให้ศัตรู 3,000% นะครับลดหลบทักษะนะครับลดหลบลดต้านของศัตรูนะครับส่วน skill 2นะครับก็คือ buff นะครับเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังชีวิตนะครับซึ่งผมแอบอยากให้เป็น buff วิ่งด้วยถ้าเป็น buff วิ่งนะ ถ้าเป็น buff วิ่งอ่ะก็จะดีแต่อันนี้มันเป็นทางแบบทาง damage กับทางพลังชีวิตไปเลยนะครับ ส่วนความสามารถ hyper ก็เหมือนม็อบเลยนะครับลอบสังหารนะครับเรื่องติดผมไม่แน่ใจนะครับเรื่องติดนี่ผมคิดว่าเวลาไปเล่นอ่ะมันก็ออกนะผมว่ามันออกอยู่ เหมือนกันนะครับสำหรับความสามารถนี้นะครับส่วน9ดาวนะครับความสามารถดีสุดก็คือ last นะครับแต่ผมก็ยังแนะนำว่าเล่นที่ Hyper Max ไปก่อนนะครับสำหรับอาจารย์เรเกนเข้าเรื่องนะครับตัวนี้น่าปั้นไหมนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่า คนที่ยังไม่มีแท้งเลยนะครับก็ต้องพูดกันก่อนเลยนะครับว่า ID ผมอะ ที่ผมหานะครับหนึ่งเลยเพราะว่า ID เนี่ยมีตัวแท้งแค่อันเบโดนะครับและอันเบโดของผมอะนะครับมันเวลามัน อันเบโดของผมนะครับเวลาเล่นนะครับจะกระโดดแบบข้าม พอกระโดดข้ามเนี่ยสิ่งที่เกิดมาก็คือศัตรูจะดันมานะครับผมก็เลยเอาปั้นมาเล่นนะครับอันนี้พูดก่อนว่าทำไมผมถึงหานะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอาปั้นมาเป็นตัวยืนแบบอันเบโดกระโดดแล้วก็เอาอาจารย์เลเกนเนี่ยมายืนต่อเพื่อไม่ให้ศัตรูกองหน้าเขาอะดันผมมาได้นะครับก็ ไปดูกันนะครับว่า อันนี้คือเกียร์ฟรีนะครับเผื่อใครจะใส่ตามนะครับก็จะเป็นดาวกระจายเลียวหนาที่เกมแจกโจมตีกายใช้ skill ต้าน skill พลังชีวิตนะฮะอันนี้ก็ หลบ skill ต้าน skill พลังชีวิตนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้อัพนะเอาเป็นลดแร่ไปอันนี้ก็ลดแร่นะฮะประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันนะครับว่า จะเป็นยังไงถึกหรือเปล่านะครับอย่าง Ranger สายพลังเนี่ยผมหวังแค่ว่า ถึกก็พอแล้วนะครับเอาด่าน นี้ก็น่าจะรู้นะครับว่าถ้ายืนได้ก็ถือว่าถึกนะ ผมมองแค่ว่าขอให้มันถึกอะนะครับก็พอนะครับสายแท้งผมไม่ได้หวังอะไรมากหวังให้มันถึกนะ ถ้าถึกก็โอเคนะครับ นี่นะครับก็เป็น damage นะครับ ถือว่า ตีพลาดอยู่นะ ซึ่งต่างกับชิงไอโออยู่เหมือนกันนะครับอาจจะด้วยเรื่องเกียร์ด้วยเรื่องอะไรแต่ผมว่ามันดูดีกว่ามันเป็นสายพลังเนาะ ผมมองว่าถึกนะเนี่ย ถึกอยู่เหมือนกันนะครับด่านนี้ไม่ค่อยรู้เดี๋ยวไปด่านบอสกันดีกว่า ตีแรงๆนะครับด่านไปด่านตีแรงๆกันว่า จะขนาดไหนนะครับ ผมมองแค่ว่าถึกก็โอเคแล้วนะครับสำหรับอาจารย์เลเกนนะ โอ้โหแต่ก็ด่านนี้มันตีแรงอะเนาะแต่ก็ยืนได้นะยืนได้อยู่ใช่ไหม โดนบอสก๊อปปี้ไปด้วยนะฮะ ยืนได้อยู่ยืนได้อยู่นะครับยืนได้ปะวะ <laughs> ดูนะครับ โอเคนะครับผม โอเคนะครับก็ ถามว่าถึกไหมนะครับคือเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะมาเล่นด่านสุดท้ายเนาะก็จะรู้เลยว่า ก็ถึกนะผมว่าถึกไม่ได้แบบ ปกติด่านเนี่ยมันโหดนะครับแบบถ้าเล่นแค่ตัวเดียวนะบอสจะดันมาถึงป้อมเราไวมากแต่อันนี้ก็ถือว่ายื้อไว้ได้อยู่นะครับก็ถือว่าถึกนะครับอ่ะขอเปิดก่อนละกันนะครับมา เปี้ยง ได้หน่อย NFT มาโอ้โห อ่ะโอเคนะครับนะก่อนไปเดี๋ยวผมจะเอา Ranger ตัวนี้นะครับไปทดสอบกับ Ranger สายพลังกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าอาจารย์เลเกนนะครับว่าจะ เป็นยังไงบ้างนะครับในมุมเกียร์แบบนี้เนาะใน ID ใหม่ๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะไปทดสอบตัวอะไรบ้าง อ่ะโอเคนะครับนะมาดูที่ตัวแรกนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็จัดมาเป็นเอเลนนะครับธาตุไม้นะครับก็ยังเป็นตัวที่โหดนะตัวนี้ก็แพ้ธาตุเนาะ แพ้ธาตุก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า9ดาวแม็กนะครับฝั่งนั้นหยุด5วิด้วยนะครับ โหถ้าดวล 1-1 ค่อนข้างเสียเปรียบนะครับอ่ะแบบรวดเร็วเลย นี่นะโอ้โหหยุด5วิติรัวๆเลยหยุด5วิ อ่ะเรียบร้อยนะครับผมก็ พ่ายแพ้ไปอย่างไวนะครับอ่ะโอเคนะครับมาเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับ ไปลุยอันนี้ก็จะเป็นธาตุเหมือนกันนะครับจะเป็นธาตุไฟนะครับ เป็นเดียโบนะครับที่หลายคนคิดว่ามันคล้ายกันอาจจะเอามาดวลกันเลยนะครับเดียโบกับ อาจารย์เลเกนนะครับว่าจะเป็นยังไงใครจะชนะนะครับ นี่นะครับก็มีความสามารถติดนะก็คือปล่อยลอบสังหารจะเห็นว่า ไม่โดน skill ตายเนาะโดนลอบสังหารตายนะครับปล่อยตัวแล้วก็ขึ้นตายนั่นแหละนะครับความสามารถลอบสังหารนะครับ เอาอันนี้โดน skill ตายนะครับ โอเคนะครับก็ น่าจะเห็นนะครับว่าเก่งนะครับเก่งกว่า Diablo นะแต่อาจจะเป็นรูปเกียร์แต่ผมว่าผมก็ใส่เกียร์ Diablo ดีอยู่เหมือนกันนะใช่แต่ก็ให้เห็นกันนะครับ นี่นะ นี่นะครับนะ เก่งกว่า Diablo แน่นอนนะครับนะนี่เก่งกว่า Diablo แน่นอนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ชนะไหม ชนะอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับก็ ให้ดูกันนะครับนะก็เดียโบก็โดนไปนะครับมันเป็นตัว ใหม่กว่าด้วยนะครับผมว่าค่าแฝงน่าจะดีกว่านะครับมาเดี๋ยวมาดูกันอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โคตรแสงนะครับ โอเคนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเจอกับ อันเบโดนะครับเป็นยังไงอันเบโดเป็นธาตุน้ำนะครับก็ ชนะทาง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะฮะแพ้ทางเนาะ แพ้ทาง น้ำชนะไฟไฟชนะไม้ไม้ชนะน้ำนะครับอันนี้แพ้ทางธาตุนะ แพ้ทางธาตุกันนะครับ เฮ้ยก็ให้ติดอยู่เหมือนกันเนาะ ได้ฟัดได้เวียงกับอันเบโดอยู่เหมือนกันนะ ทำเล่นไปนะครับ ที่เขาไม่ค่อยปั้นธาตุไฟกันเพราะว่า Ranger ธาตุน้ำเก่งๆมันเยอะนะครับแต่ที่ผมดูเนี่ยตัวเนี้ยไม่ธรรมดานะครับ นี่ขนาดอเมโดเป็นธาตุน้ำมันต้องหายกว่านี้นะผมว่านะเพราะว่า skill กระโดดมันคือสร้าง damage ด้วยนะครับแต่อันนี้ก็ยังยืนได้อยู่ไม่ถึงขนาดแบบบางเป็น บางเปราะบางอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็ถือว่าดีนะผมถือว่าดีอยู่นะครับสำหรับอาจารย์เลเกน ยื้อได้นะครับผมว่ายืนได้อยู่ นะครับ ก็ ก็แพ้แหละเพราะว่า Ranger ฝั่งนั้นเขาก็โดดข้ามมาตีป้อมเราได้นะครับแต่ก็เห็นนะครับว่าอาจารย์เลเกนก็ยืนได้นะไม่ได้โดนน้ำแบบตบอะไรขนาดนั้นนะครับอ่ะก็ถือว่าน่าพึงพอใจนะเอามาเล่นเอง มาเดี๋ยวเราไปดูใน PVP กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ผมก็จะเล่นทีมหลักของผมเลยก็คือทีมนี้นะฮะ ก็คืออาเมโดกระโดดไปและอาจารย์เลเกนจะเป็นตัวยืนรับ damage แทนไม่ให้กองหน้าเขามาตีบ้านผมหรือว่าตีตัวกองหลังผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้ นะครับจะเห็นนะครับเนี่ยอาเมโดกระโดดปุ๊บเห็นไหมอาจารย์เลเกนก็จะยืนนะฮะยืนค้ำไว้นะครับเพื่อไม่ให้ศัตรูดันมาหาผมซึ่งอาจจะดูยากหน่อยนะครับแต่สังเกตได้เลยอาจารย์ ไม่ใช่อาจารย์เลเกนยืนนะครับอาเมโดกระโดดนะครับก็ทำคนละหน้าที่ไปนะครับ ผมเลยเลือกที่จะหาแล้วพอหาได้ปั้นมาก็ทำให้ทีมเรา เล่น ได้มากขึ้นนะครับยกระดับทีมได้มากขึ้นนะครับ นี่นะฮะ อันนี้นะครับกระโดดไปนะฮะอาเมโดกระโดดนะครับนี่อาจารย์เลเกนยืนค้ำนะครับ ก็มันไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นเนาะพอมาเล่นใน PVP แต่ผมก็ว่าเป็นตัวยืนได้อยู่ไม่ถึงขนาดแบบปล่อยมาแล้วตายก็ยังเห็นยืนอยู่นะครับอาจารย์เลเกนนี่เต็มเลยเห็นไหม ก็โอเคนะครับโอเคถือว่าโอเคเลย ไปต่อนะครับ ลุยนะฮะทีมผมปั้นมานะฮะ <laughs> รู้สึกว่าโหดโหดจริงนะครับไอดีสายฟรีจริงจังดวงดีด้วยนะครับมา นี่นะครับ ปล่อยเลย อันเบโดกระโดดอาจารย์เลเกนยืนค้ำนะครับทำคนละหน้าที่นะครับมันก็ทำให้ทีมเราเล่นได้ดีมากขึ้น ไป อันนี้เล่นเอาชนะไปเลยน้ำแข็งไฟไปเลยครับ นี่อาจารย์เลเกนแต่ยืนค่อนข้างใกล้ป้อมนะ ระยะพอๆกับอันเบโดเลยเนี่ยยืนนะครับ เนี่ยระยะพอๆกันเลยใกล้กันมากยืนใกล้ป้อมเลยนะครับ ก็ถือว่าได้นะครับยืนใกล้ป้อมก็โอเคนะครับมันจะได้แบบ ไม่ทำให้แบบมาจ่าย damage ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเจอตัวบินหน่อยมีตัวบิน2ตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ลอบสังหาร2ตัวเนี่ยจะติดตัวบินดีขนาดไหนนะเพราะว่าช่วงเนี้ยผมเห็นนะติดตัวบินกระจายเลยนะครับความสามารถลอบสังหารเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวบินจะตายบ้างไหมนะครับ ตัวบินตายแล้วนะตัวบินตายนะ ตัวบินตายนะครับนี่ตัวบินตายนะผมไม่มีการบินนะครับบอกเลยตัวบินตายนะครับ นี่นะเห็นไหมตัวบินตายโอ้โหเหมือนมันจะสุ่มติดตัวบินดีนะอันนี้ผมคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ตัวบินตายแบบเห็นได้ชัดนะ โอเคพัดมาก่อนนะครับไม่ไหว ดีที่เขาพัดมาเหมือนกันนะครับ นี่นะผมไม่มีตัวกันบินนะครับ ก็ตัวบินตายนะครับ นี่นะฮะโอเคแต่เราแพ้ไปไม่เป็นไรนะครับคือทีมเนี่ยตัวบินเขาโหดเกินไปนะครับผมไม่ได้เอาตัวกันบินมาด้วยนะครับแต่ก็ถือว่าใครที่มี2ตัวเนี่ยนะครับเอามาเล่นก็สามารถที่จะเฮ้ยเอาจากการตัวกันบินที่เขาแบบเล่นตัวเดียวอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ได้ตีป้อมเราแรงขนาดนั้นก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับอ่ะก็ได้เห็นกันมากขึ้นนะครับถามว่า Ranger ตัวนี้น่าปั้นไหมผมมองว่าถ้าใครต้องการตัวยืนเนี่ยที่แบบ ผมขาดแท้งจริงๆผมไม่มีอดูบิสผมไม่มีบามายกลนะครับหรือผมไม่มีพวกเอเลนพวก ตัวแบบตัวละครแท้งที่มันมาเป็นตัวยืนอะไรพวกเนี้ยก็ปั้นมาได้นะครับแต่ถ้าใครที่มีเอเลนอันเบโดผมก็ยังอยากให้หาตัวนี้นะเพราะว่า เอเลนกับอันเบโดเนี่ยมันกระโดดข้ามไปแล้วมันทิ้งกองหน้ามาตีหลังเรานะครับถ้าใครเล่นทีมตัวเองจะสังเกตเห็นนะครับเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ก็เป็นตัวแท้งที่ผมคิดว่าหามาปั้นได้นะครับเอามาเป็นตัวยืนแทนนะครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ